สวัสดีค่ะพบกับWOONSENนะคะ วันนี้วุ้นเส้นจะมารีวิวสไลม์สุดโปรด EP 2 ค่ะ ก็ตัวนี้นะจะเป็นสีส้มค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปก็มีการเปลี่ยนมีการตกแต่งเล็กน้อย มันจะเป็นสีออกเขียวๆนะ นี่นะคะ ในคลิปมันจะเห็นเป็นออกสีฟ้าๆนะ แต่ของจริงแล้วเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เป็น EP 1 นะคะ ต่อมาตัวนี้ EP 2 ค่ะ ก็นี่นะคะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูเนื้อกันเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยมีเสียงจิ้มเท่าไหร่นะคะ นี่ติดมือเล็กน้อยนะคะ แผ่ค่ะ แผ่ได้บางสุดๆเลยนะคะ อันนี้นะคะทำสูตร ใช้สูตรแป้งเภสัชนะคะ เนื้อดีมากเลย นี่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ วุ้นเส้นลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาช่วยลงความคิดเห็นกันด้วยนะคะ ว่าอยากให้วุ้นเส้นรีวิวอะไร อยากท้า หรืออยากจะ ติชมอะไรก็ ไม่ใช่สิ ติชมก็ติได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้วุ้นเส้นรีวิวสกุชชี่อะไร รีวิวสไลม์อันไหน หรืออยากจะท้าอะไรนะคะ ก็แค่ให้เขียนแล้วก็ ติดแฮชแท็กว่า WOONSEN Lovely Squishy นะคะ ชื่อ channel นั่นเองไม่มีอะไรมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย